การสร้างวัตถุมงคลเป็นรูปสัตว์จากวัตถุอาถรรพ์ของพระเกจิอาจารย์ดังๆในอดีตนั้นมีคติความเชื่อว่าสัตว์มีพลังอำนาจในตัวของมัน เช่นเสือ ราชสีห์ สิงห์ กระทิง โดยเฉพาะรูปเสือซึ่งได้รับความนิยมมาถึงปัจจุบันมีอยู่หลายรูปเช่นหลวงพ่อปานวัดมงคลโคทาวาสหรือวัดบางเหี้ยจังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อมีวัดพระทรงจังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อวงวัดปริวาสยานนาวากรุงเทพมหานคร หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครและอีกหลายๆรูป ส่วนการสร้างเครื่องรางประเภทจระเข้โทนนั้นเกิดขึ้นจากความเชื่อในแต่โบราณที่ว่าเมื่อครั้งก่อนพุทธกาลสมัยที่พระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติ500ชาตินั้นมีอยู่ชาติหนึ่งพระองค์ทรงเสวยชาติเป็นพระยากุมพีเป็นเจ้าแห่งสัตว์น้ำทั้งหลายมีบริวารเป็นจระเข้อีก500ตัวเรียกได้ว่าใครๆต่างก็เกรงกลัวบารมีของพระยากุมพีเป็นอันมาก จากความเชื่อนี้ทำให้ครูบาอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณครูไสยศาสตร์จึงเอาคุณลักษณะนี้ทำเป็นรูปลักษณะเครื่องรางลายสักที่เป็นจระเข้เอาอุปเทศของพญากุมพี มาเป็นคุณคือมีอำนาจมีบริวารทั้งยังคงกระพันต่อพยันอันตรายต่างๆและอาวุธทั้งปวงด้วย การสร้างเครื่องรางประเภทจระเข้โทนต้องยกให้พระครูเวทวินิตหรือหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเป็นหนึ่งในนั้นโดยการสร้างจระเข้โทนนั้น ท่านศึกษาเล่าเรียนจากหลวงพ่อลุงเสงมีศักดิ์เป็นลุงจริงๆของท่านตัวหลวงลุงเสงนี้ได้ศึกษาวิชามาจากที่ใดไม่ได้ปรากฏกล่าวถึงเข้าใจกันว่ามีที่มาจากเขมรมีคติความเชื่อว่าการบูชาจระเข้โทนสามารถปกป้องคุ้มครองให้บังเกิดความแคล้วคลาดจากพยันอันตรายต่างๆเป็นที่หวั่นเกรงของภูตผีปีศาจเวลาเดินทางไปไหนที่แห่งใดไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำสรรพสัตว์ทั้งหลายจะยำเกรงศัตรูหมู่มารจะเกรงขามสามารถปกป้องเสนียดจันไลถอดถอนเสน่ยาแฝงต่างๆกล่าวถึงหลวงลุงเสงนั้นท่านพยายามคะยั้นคะยอให้หลวงพ่อสนิทนั้นตั้งใจเรียนวิชานี้จากท่านเพราะท่านทราบว่าต่อไปหลวงพ่อสนิทนั้นจะต้องเป็นผู้รับมรดกชิ้นนี้จากท่านไป ซึ่งหลังจากหลวงลุงเสงถ่ายทอดวิชานี้ให้หลวงพ่อสนิทได้ไม่นานท่านก็ลาสิกขาไปครองเรือนและถึงแก่กรรมในกาลต่อมา เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของจระเข้โทนของหลวงลุงเสงนั้น ครั้งหนึ่งหลวงพ่อสนิทท่านเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยแรกๆท่านไม่เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อน หลวงลุงเสงจึงพาท่านไปที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งและหยิบจระเข้ออกมาจากย่าม4ตัวเป็นเนื้อไม้ทองหลาง2ตัวเนื้อหินแกะ1ตัวและเนื้อไม้คูนอีก1ตัวจากนั้นก็บริกรรมคาถาสักพักหนึ่งแล้วโยนลงแม่น้ำทันทีทั้ง4ตัวสักพักหนึ่งเห็นจระเข้เป็นๆตัวใหญ่มาก4ตัวลอยขึ้นมาบนผิวน้ำน่าเกรงขามมากเพราะทุกตัวขยับเขยื้อนมีชีวิตจริงๆสักพักหลวงลุงเสงท่านก็เอามือตบไปที่น้ำริมตลิ่งเบาๆสักพักจระเข้เหล่านั้นก็คลานมาใกล้ๆแล้วก็กลับร่างเป็นจระเข้โทนจิ๋วแต่คราวนั้นที่ว่ายกลับเข้ามาจริงๆมีเพียง3ตัวหายไป1ตัวมองไปมองมาก็หาไม่เจอเลยเป็นอันว่าหายไป1ตัวจากนั้นมาด้วยอาคมที่หลวงพ่อสนิทท่านบอกว่าจระเข้จะมีชีวิตอยู่ได้เพียง7วันและจะกลับเป็นร่างเดิม ประวัติของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายกนั้น หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนามเดิมท่านคือสนิทนามสกุลมีพงษ์เกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2468 ณ บ้านบางกุ้ง ตำบลบางกุ้ง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ท่านอุปสมบทเมื่ออายุ 23 ปี ได้รับฉายาว่ายะสินทโร หลวงพ่อสนิทนั้นเป็นพระอริยสงฆ์ที่รักสันโดษ ก่อนสังขารจะล่วงโรยท่านได้ออกธุดงค์เป็นประจำทุกปี ท่านไม่สะสมสิ่งของวัตถุหรือทรัพย์สินต่างๆ มีเมตตาสูง ไม่เคยแยกแยะว่าผู้มาหาจะยากดีมีจนอย่างไร ท่านปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันหมด ท่านมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์หลายแขนง ในอดีตท่านรักษาผู้ป่วยที่มาพึ่งพาบารมี ทั้งที่ป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ และป่วยจากการโดนคุณไสยต่างๆ ผู้ที่เคยไปกราบหรือพึ่งบารมีหลวงพ่อสนิทนั้นจะสามารถสัมผัสจิตอันอัศจรรย์ของหลวงพ่อสนิทได้ด้วยตนเอง อาทิเช่น การรู้ล่วงหน้าว่าจะมีใครมาหา มากี่คน มาหาด้วยเรื่องอะไรเป็นต้น นอกจากนี้หลวงพ่อสนิทยังรักษาสัจจวาจาเท่าชีวิต ดังนั้นคำพูดทุกคำที่ออกจากปากของท่านจึงเป็นจริงด้วยวาจาสิทธิ์ของพระร่วง ท่านพูดอะไรให้ฟังแล้ว สิ่งนั้นจะปรากฏเป็นจริงเสมอ หลวงพ่อสนิทมรณภาพเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2542 สิริอายุ 74 ปี 51 พรรษา สรีระสังขารของท่านแต่เดิมนั้นเก็บรักษาไว้ในโลงแก้ว เนื่องเพราะสรีระของท่านไม่เน่าเปื่อย และเส้นเกศาที่เคยปงเก็บไว้ก็แปลสภาพเป็นพระธาตุอย่างน่าอัศจรรย์ ที่น่าเสียดายคือในปัจจุบันสรีระของหลวงพ่อสนิทนั้นได้มีการพระราชทานเพลิงศพไปแล้ว ในบรรดาเครื่องรางที่หลวงพ่อสนิทได้จัดสร้าง ซึ่งมีทั้งจระเข้พญาเต่าเรือน นกสาลิกา สะดือหนุมาน และอื่นๆอีกมากมาย ต่างมีอภินิหารเป็นที่ประจักษ์มากมาย มีประสบการณ์เล่ากันมาคือ เรื่องของพญาเต่าเรือน พญาเต่าเรือนของหลวงพ่อสนิทนั้นจะแตกต่างจากของที่อื่น กล่าวคือท่านใช้หินแกะเป็นพญาเต่า ซึ่งท่านได้สร้างมาเรื่อยๆ มีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดห้อยคอจนกระทั่งถึงขนาด 3-4 คนยก รุ่นที่ไม่ใช้หินแกะ จะมีพญาเต่าเรือนกริ่งขนาดห้อยคอและพญาเต่าเรือนขนาดบูชารุ่นสุดท้ายที่สร้างจากเนื้อโลหะ พญาเต่าเรือนนี้หลวงพ่อสนิทจะสร้างอย่างพิถีพิถันตามตำราโบราณ สมัยพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นพญาเต่าเรือน ปลุกเสกจนกระทั่งมีชีวิตจริง จึงถือว่าเสกเสร็จพิธี ด้วยพลังจิตเข้มแข็งที่อัญเชิญพระพุทธบารมีลงมาประทับประดิษฐานในพญาเต่าเรือนทำให้เกิดอัศจรรย์แก่ศรัทธาญาติโยมที่นำไปบูชาเป็นอันมาก เช่นการทำมาค้าขายมีสภาพคล่อง มีลูกค้าและยอดขายเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และปาฏิหาริย์ที่หลายๆคนได้ประจักษ์และเกิดปิติก็คือการมีพระธาตุเสด็จมาเกาะที่กระดองเต่าเรือน และการที่พญาเต่าเรือนนั้นหันเปลี่ยนทิศทางได้เองเป็นประจำในเรื่องของพระธาตุปาฏิหาริย์นอกจากจะเกิดที่พญาเต่าเรือนแล้วยังเกิดกับวัตถุมงคลที่ท่านสร้างอย่างอื่นๆด้วย เช่นจระเข้จันเพ็ญและพระบูชาปางเปิดโลกเป็นต้น กล่าวถึงจระเข้โทนของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย ประวัติการสร้างพญาจระเข้ของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนั้น ได้รวบรวมวัตถุมงคลการสร้างจากพระอาจารย์ประดิษฐ์อนุตโรได้พยายามรวบรวมข้อมูลเรื่องราวไว้ดังนี้ รุ่นก่อนปีพ.ศ. 2509 นั้นสมัยที่พระอาจารย์ประดิษฐ์ยังเล็กอยู่ โยมพ่อโยมแม่ท่านได้รับจระเข้จากหลวงพ่อสนิทเป็นเนื้อประหลอด รูปร่างพิมพ์นั้นคล้ายจิ้งจกตัวใหญ่ผิวขรุขระ ซึ่งหลวงพ่อสนิทได้ทำออกมาน้อยมาก และพระอาจารย์ประดิษฐ์ท่านมาพบอีกทีจากโยมที่วัดที่เป็นลูกมือของหลวงพ่อสนิทในสมัยนั้นท่านก็ได้ให้ไว้เหมือนกัน รุ่นปีพ.ศ. 2509 ถึง 2516 นั้น สร้างเพื่อแจกในงานชาวปนกิจศพพระอาจารย์เสงซื่อสัตย์ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านและเป็นลุงของท่านจัดทำเป็น2ประเภทจระเข้โทนเนื้อตะกั่วหางตัน ลักษณะพิมพ์เป็นจระเข้โทนหน้าจะเชิดและหางจะตันไม่มีรูทะลุเหมือนรุ่นที่2ที่มีอักขระอุณาโลมอยู่ที่หัวจระเข้และด้านล่างจะเป็นอักขระนะมะพะทะธาตุสี่และอิสวาสุหัวใจแก้วสารพัดประการ จำนวน 7,999 ตัวและจระเข้เนื้อสามกษัตริย์ลักษณะพิมพ์เป็นจระเข้อริยบท3ลักษณะใต้ล่างแต่ละตัวมีอักขระพุทธังธัมมังสังฆังเป็นภาษาขอมเนื้อห่วงร้อยสายจำนวนการสร้าง500ชุดซึ่งจระเข้รุ่นนี้ได้สร้างชื่อโจทย์ขานเล่าลือถึงความศักดิ์สิทธิ์และได้รับความนิยมนับถือแก่ผู้ที่ครอบครองซึ่งในสมัยนั้นผู้ที่อยากได้ต้องขอแบ่งบูชาด้วยราคาที่สูงถึง 1,500 ถึง 2,000 บาทในยุคสมัยนั้นถือว่าราคาแพงมากหลวงพ่อสนิทท่านตั้งใจทำตามตำราโบราณทุกประการและที่สำคัญแจกในงานทำบุญพระอาจารย์เสงจึงใช้เวลาสร้างนานเพื่อรำลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ส่วนรุ่นปีพ.ศ. 2516 ถึง 2519 นั้นคณะพ่อค้าข้าราชการทหารตำรวจได้มาขอให้หลวงพ่อสนิทสร้างรุ่นที่2ขึ้นโดยมีคณะเจ้าภาพได้ร่วมอนุโมทนาบุญออกทุนในการสร้างไม่หวังผลประโยชน์กับทางวัดบริจาคด้วยใจอันบริสุทธิ์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาจำนวนการสร้าง 100,999 ตัวเป็นเนื้อตะกั่วผสมชินลักษณะพิมพ์เป็นจระเข้โทน ทรงโค้งเวียนขวา หางจะทะลุมีอุณาโลมที่ด้านบนหัวจระเข้ด้านล่างประกอบด้วยนะมะพะทะธาตุทั้งสี่และอิสวาสุหัวใจแก้วสารพัดประการซึ่ง ในส่วนที่แจกแก่ทหารตำรวจอาสาสมัครชายแดนท่านจะต่อโค้ดทบต่อจากอุณาโลมเป็นสัญลักษณ์ซึ่งทางวัดได้ทำการหล่อเองที่วัดหลวงพ่อสนิทได้กระทำการปลุกเสกอยู่3เดือนคือ1ไตรมาสนับว่าเป็นรุ่นพิเศษเมื่อทำการปลุกเสกเสร็จคณะกรรมการได้แยกประเภทไว้ดังนี้ 1. ทำการแจกแก่ผู้สั่งจองไว้ก่อนจำนวน 3,500 ตัว 2. ได้จัดไว้ให้บูชาตัวละ200 บาทจำนวน 5,000 ตัว 3. ถวายหลวงพ่อไว้แจกแก่ลูกศิษย์จำนวน 3,000 ตัว ส่วนที่เหลือจึงได้ทำการบรรจุไว้ภายในอุโบสถของวัดเพื่อรอโอกาสที่จะเปิดกุหาทุนทรัพย์สร้างพระเจดีย์ต่อมาในปีพ.ศ.
2525 ได้ทำการเปิดกุออกมาครั้งนี้มีจำนวน 89,499 ตัว ทางคณะกรรมการวัดได้แยกประเภทไว้ดังนี้ 1. ถวายหลวงพ่อแจกแก่ทหารตำรวจอาสาสมัครชายแดนจำนวน 20,000 ตัว 2. ถวายหลวงพ่อในการกุศล เป็นเอกสิทธิ์โดยตรงของหลวงพ่อจำนวน 20,000 ตัว 3. ส่วนที่เหลือคณะกรรมการวัดควบคุมโดยตรง โดยเปิดให้บูชาตัวละ 200 บาทจำนวน 49,499 ตัว ซึ่งรุ่นนี้ได้เกิดปาฏิหาริย์หลายครั้งหลายคราวแก่ผู้ที่บูชา ซึ่งสามารถทดแทนรุ่นแรกหางตันที่หาได้ยากยิ่ง ต่อมารุ่นปีพ.ศ. 2528 ถึง 2533 เป็นจระเข้รุ่นสุดท้ายที่กล่าวขานกันมากในปัจจุบันนี้ คือจระเข้จันเพ็ญเป็นรุ่นสุดท้ายของวัดลำบัวลอยที่หลวงพ่อสนิทสร้าง ลักษณะจระเข้โทนวนขวา แต่มีศรนารายณ์ประทับอยู่บนหลังจระเข้ บนหัวจระเข้จะมีอุณาโลมประทับอยู่ ด้านล่างจระเข้ประกอบไปด้วยอักขระนะมะพะทะธาตุสี่และอิสวาโสหัวใจแก้วสารพัดประการ เป็นภาษาขอมประทับอยู่ด้านใต้จระเข้ เนื้อโลหะที่ได้สร้างจระเข้รุ่นนี้เป็นเนื้อโลหะพิเศษที่เรียกว่ารัตนโลหะหรือประกอบด้วยโลหะ3ชนิด และหลวงพ่อได้จารอักขระเลขยันต์เพื่อนำไปหล่อหลอมการสร้างจระเข้รุ่นนี้ สีของโลหะจึงออกมา2โทนสีคือแก่ทองคำและทองเหลืองฝาบาท สร้าง2พิมพ์คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กจำนวนการสร้าง 44,499 ตัว รุ่นนี้จะพิเศษกว่าทุกๆรุ่น ตรงใช้เวลาการสร้างยาวนานและปลุกเสกนานกว่าทุกรุ่น ใช้เวลาการสร้างถึง 5 ปี และหลวงพ่อได้เสกในวันเพ็ญทุกๆเดือน เริ่มปลุกเสกเมื่อปีพ.ศ. 2528 จนครบ 5 พรรษา จระเข้รุ่นนี้จึงได้นามว่าจระเข้จันเพ็ญ และเนื่องในการผูกพัทธสีมาวัดลำบัวลอย จึงได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษทำการพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2533 เพื่อให้ไว้เป็นที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดลำบัวลอย ในวันที่ 22-28 กุมภาพันธ์ 2533 นั่นเอง จระเข้รุ่นนี้จึงพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ซึ่งมีพระธาตุเสด็จมาเกาะที่ตัวจระเข้นั้นเป็นส่วนใหญ่ บางคนนำไปบูชาก็เกิดพระธาตุเสด็จไปเกาะจระเข้รุ่นนี้ที่บูชาที่บ้านก็มีมากมาย จึงเป็นที่โจทย์ขานกันมากอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งต้องบูชาไว้ที่สูงเท่านั้นจะเป็นมงคลแก่ตัวผู้บูชาเอง หากไม่บูชาในที่อันสมควรจระเข้และพระธาตุก็จะเสด็จกลับมายังวัด หรือหายไปเองจากคำกล่าวของพระอาจารย์ประดิษฐ์และญาติโยมที่บูชาจระเข้รุ่นนี้ และต่อมาคือจระเข้ที่ออกโดยวัดสแกซึง ซึ่งอยู่ก่อนถึงวัดหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย ได้มาขอบารมีของหลวงพ่อสนิทให้ทำการเสกให้เพื่อออกให้บูชาแก่ผู้ที่ร่วมทำบุญวัดสแกซึง ลักษณะพิมพ์จะคล้ายกับจระเข้สามกษัตริย์ของทางวัด แต่ตัวจะใหญ่กว่าและอักขระใต้ท้อง พุทธังธัมมังสังฆัง เป็นอักขระขอมจะอยู่ใต้ห่วงร้อยเชือก ซึ่งรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายจากผู้ที่ได้บูชา ได้มาเล่าสู่กันฟังด้วยบารมีของหลวงพ่อสนิทที่ได้ไปช่วยวัดสแกซึง จึงได้พัฒนาเป็นวัดที่สวยงามในปัจจุบัน การบูชาจระเข้โทนของหลวงพ่อสนิทนั้นท่านได้สร้างขึ้นมานี้ จะส่งผลให้แก่ผู้ที่ได้บูชาดังนี้ 1. มีมหาอำนาจคุ้มครองป้องกันแคล้วคลาดพยานอันตรายต่างๆ 2. คุ้มครองป้องกันภูตผีปีศาจให้เกรงกลัว 3. แก้กันเสนียดจันไรถอดถอนเสน่ยาแฝดต่างๆ โดยการอาราธนาแช่ลงในน้ำใช้อาบและดื่มกิน 4. มีอำนาจทั้งทางสัตว์น้ำและสัตว์บก 5. ทางเมตตาค้าขาย เท่าที่อธิบายมานั้น อาศัยตำราที่ระบุบอกไว้ คาถาที่ปลุกเสกจระเข้โทนโดยย่อ ได้แก่หัวใจพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ หรือบางทีเรียกว่าหัวใจแก้วสารพัดประการคือ อิสวาสุ ก่อนจะไปไหนมาไหน ให้ตั้งใจปลุกเสก 3-7 คาบ โดยบริกรรม หรือในยามว่างจะนั่งปลุกเสก 108 คาบก็ยิ่งประเสริฐนัก เพื่อเพิ่มพลังอิทธิฤทธิ์ให้แก่กล้าขึ้น หากจะใช้คาถาใหญ่โดยตรงก็ได้ โอม ปลุกพญากุมภา ลุกแล้วอย่าไปอื่น ตื่นแล้วจงมารักษา เข้าคุ้มครองกายยา ทั้งสารพางกาย พุทธังสรณังเมสิทธิ ธัมมังสรณังเมสิทธิ สังฆังสรณังเมสิทธิ พุทธังเอหิ มาเรโส ธัมมังเอหิมาเรโส สังฆังเอหิมาเรโส พุทธังกุมพีโลโจรังคงคังปิติอิธัมมังกุมพีโลโจรังคงคังปิติอิสังฆังกุมพีโลโจรัง คงคังปิติอิการสร้างจระเข้ขึ้นมาอาศัยอำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระบารมีของพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นในตอนที่พระองค์ได้ทรงเสวยพระชาติเป็นพญากุมภาหรือกุมพีพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญบารมีแต่ยังเป็นผู้ที่มีกิเลสอยู่เมื่อผู้ใดได้นำติดตัวไปคุ้มครองใส่กระเป๋าหรือจะผูกติดเอวแม้เข้าไปในตอกซอกซอยลอดใต้ถุนหรือราวตากผ้าจึงไม่มีการถือใดๆทั้งสิ้นเว้นแต่บุคคลนั้นจะเป็นผู้ที่คิดคดต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บุคคลนั้นจะแพ้ภัยจระเข้ไม่คุ้มครองป้องกันส่วนพิธีบูชาจระเข้รุ่นจันเพ็ญหรือนารายณ์อวตารการบูชาไม่เหมือนรุ่นจระเข้โทนรุ่นแรกและรุ่นสองอย่างที่กล่าวมาสร้างโดยพระชาติแห่งพระพุทธเจ้าแต่รุ่นจันเพ็ญนี้สร้างจากการอวตารจากองค์พระนารายณ์เสด็จมายังโลกมนุษย์เพื่อปราบอสูรที่มีฤทธิ์จึงแตกต่างกันส่วนเรื่องอานุภาพนั้นมิได้แตกต่างกันแต่อย่างใดใช้ในทุกด้านเช่นกันแต่จะเน้นทางด้านคงกระพันมหาปราบและความเจริญก้าวหน้าอธิษฐานขอพรได้ตามปรารถนาและความสำเร็จอานุภาพมากมายเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้บูชาการเสกจนพระธาตุเสด็จนั้นทำให้พระอรหันตธาตุอยู่ด้วยจระเข้รุ่นนี้จึงไม่ควรนำไปคาดเอวแต่ควรเลี่ยมขึ้นคอแทนมีหลายคนกลับมาถามเวลาคาดที่เอวพระธาตุกลับเสด็จหายไปเพราะอย่างที่กล่าวมาคือมีพระอรหันตธาตุอยู่ด้วยจึงควรไว้ที่สูงส่วนเรื่องข้อห้ามอื่นมีเหมือนรุ่นแรกและรุ่นสองทุกประการคือผู้ใดที่คิดคดทรยศต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะแพ้ภัยตนเองและจระเข้จะไม่คุ้มครองป้องกันคาถาปลุกเสกจระเข้จันเพ็ญว่าอย่างนี้โอมสถานลั่นปัตภีพระนารายณ์อวตารเป็นพญากุมพีทรงสอนสีกำกับกาย หวังจับปราบมารร้ายลาวีโอมพระพุทธังเกาะโสธากโรนะโมพุทธายะโอมพระธัมมังเกาะโสธากโร นะโมพุทธายะ โอมพระสังฆังเกาะโสธากโร นะโมพุทธายะ พุทธังคงเนื้อธัมมังคงหนัง สังฆังคงกระดูก องค์พระพุทธังคือเพชรคงเพชรคง องค์พระธัมมังคือเพชรคงเพชรคง องค์พระสังฆังคือเพชรคงเพชรคง นะอิสวาสุ โมอิสวาสุ พุทธอิสวาสุ ทาอิสวาสุ ยะอิสวาสุ ข้อมูลที่รวบรวมข้างต้นนี้มาจากพระอาจารย์ประดิษฐ์อนุตตโร และหนังสือเปิดตำนานสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเล่ม 2